จะมา test ตัว Eggless นะคะ
นี่ก็เริ่มยุบแล้วนะครับเนี่ย เป็นไงฮะ ส่งเสียงได้นะครับ
รู้ไหมรู้สึกไหมเริ่มเริ่มเริ่มตึงๆไหมคะ เริ่มแบบว่าเย็นๆตึงๆยุบไหม
ค่ะ ยุบยุบชัดไหมคะ
ชัดชัดเจนค่ะ
ใช่เลย
สินค้าเขาดีจริง
อืม
โอ้ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากยุบเลยพี่
ชัดเจนมาก
ใช้เวลาไม่นานค่ะพี่
เนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงสองนาทีเลย
ค่ะ รู้สึกว่าแบบกระชับอะค่ะ
คือมันตึงๆ มันเหมือนมันรัด
ตึงกระชับ
มันเหมือนมันนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะเหมือนกับมันรัดรอบๆตาเรา
ค่ะ